ของผู้กองนิยม จุดตรวจสภ.แหลมฉบังร้อยตำรวจเอกนิยม ชัย สาววงศ์ หากพบเจ้าหน้าที่ทุจริตหรือประพฤติมิชอบให้แจ้ง
ตุ๊ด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 
ผมก็ไม่เข้าใจว่าติดชื่อพลตำรวจตรีคำพล ลีลาประภาพรคือปิดทับไว้อบกพจชลบุรีศูนย์เก้าแปดนี่ไม่ใช่นะ หมายเลข โรงเรียนเจ้าหน้าที่ทางสายด่วนหนึ่งห้าเก้าเก้าไม่ต้องโทรโทรไปไม่ไล่ผล ไม่มีผล
โทรแล้วไม่มีผลนะพอยายว่าโทรแล้วไม่มีผล
อะไรทั้งนั้น โทรแล้วไม่มีใครรับสาย
อืม
ให้คำตอบไม่ได้ ก็ ไปที่จุดตรวจ
เมื่อกี้ข่อยลืมข่อยลืมถามอ่ะว่า
ผมไม่แน่ใจว่า การใช้งานทำได้ไหม โอเค แจ้งมาตามนั้น
อยู่บนถนนน่าจะลงมาข้างล่างครับ
ครับ อ้าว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 พี่พี่พี่
อ้าวอย่าพูดอย่างนั้นสิคะเออ
ขัดขวางตรงไหน
เออไม่ได้ขัดขวางนะคะ
ก็เดินไปจะพูดว่า
อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบนครับ
อย่าพูดอย่างนั้นสิคะ
จะได้ไง
เจ้าหน้าที่ครับ
ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าทำได้ทำไป
ผมเลิกแล้วนะครับ
ด้วยความยินดี
ไม่ได้ขัดขวางนะคะ
อยากจะเห็นการ บังคับใช้กฎหมายมันเท่าเทียม
ไม่ได้ขัดขวาง
แค่นั้นเอง ถ้าทำถูกผมมาสถาน พี่นะขอถามหน่อย เบอร์นี้มันใช้ไม่ได้นะ
ใน
มันใช้ไม่ได้เบอร์นี้ใช้ไม่ได้
เบอร์หมวกนะคะเดี๋ยวจะอ่านเบอร์หมวกให้นะคะ
ศูนย์สามแปดมันใช้ไม่ได้ หนึ่งห้าเก้าเก้าก็ใช้ไม่ได้
ครับที่สอบถามผู้ควบคุมด่านครับ
แต่หรอกไม่มีอะไรหรอกแค่ว่าแค่มันไม่ถูกกันนั่นเอง
ครับผม
ถ้ามันถูกก็ไม่มีปัญหาหรอกผมก็อยาก
แหลมฉบังหมวกไม่มีเบอร์นะคะ
ยินดีแล้วก็สนับสนุนไง คนเมาแล้วขับเยอะ คนไม่ทำตามกฎหมายมันเยอะตับเลย เฮ้ย
อันนี้ตั้งแต่จังโมงจ้ะ
ที่สภ.แหลมฉบังนะครับ
ตั้งนานหรือยังคะ
ปฏิบัติหน้าที่โดยชอบแล้วก็ยินดีให้การสนับสนุน
ตั้งตอนสิบโมง
สิบโมง
มันเวลา เลิกด่าน สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ
อ่า อันนี้เลิกแล้วใช่ไหม
สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ
สิบเอ็ดโมงครึ่ง เลิกสิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะ นี่นะผู้กองนิยมนะจ๊ะ ด่านนี้ของผู้
น้ำเดินไปนั่นก็ได้ ผู้ควบคุมด่านอยู่รถข้างหน้าเดินไปก็ได้พี่สอบถามได้มี
เพิ่นว่าเฮามาพวนด่านแล้วจ้ะ นี่นี่ เก็บแล้วเพิ่นเก็บแล้ว
ไม่มีอะไรหรอกครับ
เออเพิ่นเก็บแล้ว บอก พ่อใหญ่
ไปนะครับ พื้นที่ตลาดนัดพื้นที่ตลาดนัด
แต่แต่อ่าบอกว่าถือหูอยู่ได้เจ้าหันว่าเฮาลง
ได้
คัดขวางเพิ่น ว่าเฮาพวน แต่ซึ่งๆแล้ว
ต้องอย่าให้โดนผู้ต้องสงสัย
ไม่ได้โดน ไม่ได้โดนสวัสดีค่ะผู้กอง
ไม่มีประเด็นอะไรหรอก
สวัสดีครับ
ไปเลยครับผู้กองโอ้ยท่านรองแหม
ยาดองสมุนไพร
<laughs> โทษทีโทษที
มีเบอร์โทรศัพท์กันอยู่
เออ
ก็จริงๆผมว่าตำรวจเขาทำงานป้องกันเหตุนะ ผมว่าพวกพี่ควรจะ ผมอยากจะขอนะ
เป็นการประชาสัมพันธ์ครับทำถูก
มัน มันเหมือน
เออ
ทำไปผมไม่ได้ว่านะ
มันเหมือนกับการ มันเหมือนกับการแบบว่า เอ้ยตำรวจถูกจ้องจับตาหรือเปล่า
ไม่ใช่
อือฮึ
เนี่ยพี่คนอย่างคนเนี้ยเขาดื่มมา
เข้าใจ
อืมเข้าใจอันนี้อะเคสไหนที่ไอ้นั่นก็
ผมก็ ป้องกันเหตุว่าไม่ให้เขาขับเขาจะเกิดอันตรายกับตัวเขา
ถูกครับผู้กอง
กับชาวบ้านแล้วพี่เนาะก็อย่างพี่มามาตรวจสอบผมยินดี
แล้วแล้วผมมาเขาเสียหายไหมเขาไม่ได้เสียหาย
อันนี้อันนี้ผู้กองนะคะผู้กองนะคะ
ใครนะ
เขาไม่ได้เสียหายที่ผมมาใช่เขาไม่
ผู้กองนะคะ
พี่ไม่ไม่เสียหาย
ได้เสียหาย
แต่ผมว่าผมอยากจะขอพวกพี่ว่าเออ
เพราะว่า ถ้าท่านทำถูกถ้าท่านปล่อยไปท่านละเว้นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออก็ถูกไง
ก็ใช่ไงแล้ว
อันนี้ผมผมเอา
อืม
แล้วผมแล้วผมขัด เรียกว่าผมไอ้ควรนะ
พี่พี่อะไรพี่ชื่ออะไรทองทองเลยล่ะผมมีเบอร์อยู่เออ
แต่เป็นทองครับ เป็นลายมีเบอร์มี
นะ เพราะฉะนั้นผมผมผมเราอยู่ด้วยกันในพื้นที่นะ
ผมเข้าใจไง
ผมอยากจะขอว่าเออเรา
ก็ขอประชาสัมพันธ์การทำงานไง
เราเรามาช่วยกันสร้างสรรค์
ก็ช่วยกัน
จันโลง
ทำให้สังคมมันดีขึ้น
แล้วไม่ได้มาขัดขวางนะคะ
เรามาช่วยกันสร้างสรรค์จันโลงในสิ่งที่
เอ่อเจ้าหน้าที่ทำเออทำไปเลยจ้ะ
ถูก
ว่า
อ่า
ถูกถูก
เออ
เป้าหมายเดียวกัน
สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมดีกว่า
ถูกครับ
ถ้าพวกผมทุจริตหรือพวกผมประพฤติมิชอบเนี่ย
อ่า
มันก็มีช่องทางในการร้องทุกข์กล่าวโทษ
เข้าใจเข้าใจ
อืม
อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เข้าใจ ครับ
อืม
ผมอยากจะขอพวกพี่ว่า
ว่าไอ้สิ่งที่ผู้กองเขาอะ
อืม
ประชาสัมพันธ์พวกผมว่าพวกผมไม่ได้ทำอะไรที่มันเกินเลย
อืม
ก็ถูกแล้วไง
เพราะว่าได้ยินทั่วโลกจ้ะ
เออ
ทั่วประเทศเลยเนี่ยเนี่ยประชาสัมพันธ์ไปเลยจ้ะ
นะว่า
ทั่วประเทศเลย
ผู้กองพูดพูดไปเลย
ผม อยากจะให้ช่วยกันว่าเออช่วยกันจรรโลงว่าตำรวจมาทำหน้าที่หนึ่ง
เพราะผมว่ามันมีความจำเป็นต้องมีด่านไง
ป้อง ป้องกันเหตุ
ก็ป้องกันเหตุถ้าไม่มีเนี่ยที่เขาอาจจะขับไปชนหรือไปล้มอะไรก็ได้
นะฮะ สอง
อืม
อย่างผมเจอเนี่ยเขาน่าจะเมาเพราะผมยืนผมได้
อ่า
อืม
กลิ่นแรง
อืม
อืม
แล้วผมยังไม่ไม่ได้เอาเครื่องเป่ามาต้องเชิญเขาไปเป่าโรงพัก
เออ เออ
อย่างเงี้ยครับพี่ทำงานผมก็ทำแค่นี้เลย
ก็
อืม
อธิบายให้พี่ทราบว่า
เข้าใจ
อืมเราเข้าใจ
<laughs> ผมทราบ
ที่พวกผมตั้งด่านเนี่ย
แล้วผมก็เห็น อืม
พวกผมมีจุดประสงค์เท่านี้
ครับเข้าใจเข้าใจ
ป้องกันเหตุ
ใช่
นะครับพี่
ครับ ผมไม่ได้มีอคติกับท่านนะ
อย่างพี่ ครับครับพี่
ที่ผมมาประชาสัมพันธ์ให้รู้
อย่างผมผมมาผมก็เจอเออพี่ก็ควักกล้องออกมาเอ๊ะ
การทำดีเลย มันเผยแพร่ทั่วโลกแหละ
มันมันเหมือนกับว่าเอ้ยเจ้าหน้าที่ตำรวจไปทำอะไรไม่ไม่ถูกต้องหรือเปล่า
ไม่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 
ไม่
เขามา
อย่าคิดไป
ไม่ไม่ไม่
จับจ้อง
อย่างนั้นอย่าคิดไปมันไม่เอาไม่เอา
เออ
อืม
แล้วนี่ไม่ได้เก็บด่านหนีพี่นะ
ไม่เกี่ยวเวลามันจะเที่ยงแล้ว
พอดี จะเที่ยงด้วย อันนี้คนเมาด้วย
อ่า อ่า
นะครับพี่
แล้วแต่ท่านจะทำไปที่มันถูกบนต้องอ่ะ
ครับครับ พี่เป็นทองเข้าใจเนาะ
จะเข้าใจทำไมจะไม่เข้าใจผมต้องการให้
อ่าใครอย่างใครใครมาตรวจสอบนะพี่ผู้หญิงนะ
ตำรวจที่เขามีทำงานมีเออ
อืม
ผมก็ขอดูว่าเขาเป็นใครมาจากไหนยังไง
อืมอืม
ใช่ใช่ใช่
ใครดูผมผมเปิดเผย ผมร้อยตำรวจเอกนิยมมีป้ายที่
เออ ครับ
อืม
ด่าน ผมเป็นหัวหน้าด่าน
ใช่ใช่ ถูก
เดี๋ยวผมผมขอขอขอดูพี่หน่อยใครตรวจสอบผม
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
นะฮะ
แค่
ดูได้ดูได้เออเออเน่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 ดูได้
ได้ไม่เป็นไร
ขออนุญาตหรือยังคะ
โอเคนะ
แต่แต่แต่
ขอ
ก็เหมือนกัน
แต่
ขออนุญาต
ไม่ไม่
แหละพี่
หรือยังคะถ่ายถ่ายรูปขออนุญาตหรือยัง
ไม่ไม่ไม่ผู้กองอันนี้อันนี้นึง ไปไปไป
แล้วพี่นะพี่ถ่ายกล้องเหมือนผมเนี่ยแหละพี่ขออนุญาตผมยัง
ไม่อ่าพี่เป็นปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าคะ
แต่พี่ปฏิบัติหน้าที่พี่เป็นข้าราชการ
แล้วพี่ปฏิบัติหน้าที่
ในเวลา
อ๋อ
ไหม
ที่คุณเออฉันประชาชนจ้ะคุณเป็นเจ้า
ผม
อ๋อ
หน้าที่ประชาชนแต่เจ้าหน้าที่ถ่ายได้แต่เจ้าหน้าที่จะถ่ายเราคือต้องขออนุญาตค่ะ
พี่ครับผม
เป็นยังไงลูกน้องเป็นไงครับผม
อ่ามีแอลกอฮอล์เดี๋ยวต้องพาไปตรวจที่โรงพักนะครับพอดีมีเจ้าหน้าที่เอ่อฝ่ายไหนก็ไม่ทราบเขามาขอดูข้อเท็จ
ผมเป็นภาคประชาชน
เป็นประชาชนจ้ะ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบที่โรงพักนะ
ผมไม่มีแอลกอฮอล์
อ่า
ครับพี่ครับ
เลยครับ
ประชาชนค่ะ
ไม่เป็นไรพี่ก็คือถ้าถ้าไปเป่าแล้วไม่มีก็คือไม่มี
เขามาถือกล้องอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้
แล้วออกมาทำไมเข้าเวรอยู่ตรงนี้ออกมาทำไมเนี่ย ฮะ
เลิกกัน
เลิกการยังไง
เลิก
<laughs>
หน้าผม
ใช่ล่ะ
แล้วคุณจำผมได้ไหม
โอเคนะครับ
คุณออกเวรมาได้ยังไง
ไม่
จบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิ สีลองบางคนอยู่ที่มักถ่ายรูปให้แล้วบอขออนุญาตถ่ายโหลด
แต่ว่าประเด็นมันก็คือว่า
ไม่ไม่วันนี้มันมาเข้าเวรตอนไหน
บ่ต้องลืม สิไปแน่นอนล่ะสิ แน่นอนแน่นอน เพราะว่าเราเป็นประชาชนเราถ่ายได้แต่เจ้าหน้าที่จะมาถ่าย ตัวประชาชนน่ะถ่ายบ่ได้เด้อจ้ะเด้อจำไว้ ถ้าอยากถ่ายก็ต้องขออนุญาตเฮาสักก่อน ถ่ายแบบนี้ลักถ่ายเนี่ยลักถ่ายบ่ได้จ้าลักถ่ายน่ะ
เพราะนั้นต้องดูแลมันไม่มีไม่มีที่ดูผู้ แต่ว่ามีเครื่องจะมาปิดสามารถเข้าใจว่าเป็นปืนทางของ เป็นไม่ตรงแต่มันไม่ถูกแค่นี้
เอาไปเลยนะเอาไปเลย
หนึ่งห้าเก้าเก้าโทรได้ร้อยครั้งไม่มีคนรับสาย
ให้เขาจัดการไปเลย ไม่ต้องไปวุ่นวายแล้วมันกลับ
โอเค
เข้าใจได้เพราะนั้นผมถึงไม่ตำหนิพี่หรอกทำไม่เถอะ
ครับ รับฟังครับพี่
อ่า เข้าใจกันตรงกันเนาะ เห็นครับ
ครับครับพี่ครับ
ไป
ครับพี่ไปแยกย้ายกันนะแยกย้ายกันนะสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าจ้า จ้า
เอานครกลับคันนี้ขับซ้อนไปไปโรงพัก ขอ
ร้อนร้อนร้อน
นี่หน่อยนี่หน่อย
<laughs> ไม่เป็นไรเพื่อประชาชน <laughs>
มากันกี่คนเนี่ย
สองจ้ามาจากธุระที่บางละมุง ก็พอสมควรจ้า